สวัสดีครับ พบกับช่องจ่ายา channel และก็ทางฟาร์มภูวิกาฟาร์มนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งซองบังคับสัตว์ในการทำวัคซีนฉีดยาผสมงัวกันนะครับ ว่าผมใส่แบบใดนะครับ อันนี้เป็นซองไม้นะครับ ซองไม้ มีขนาดกว้างก็คือเมตร 70 นะครับ เมตร 70 เน้นย้ำนะครับ ผมใส่ที่เมตร 70 นะครับ เมตร 70 ด้านหน้านะครับ กว้างเมตร 70 ใส่กับต้นไม้ธรรมชาตินะครับ ก็คือต้นจิกบ้านเฮานะครับ เมตร 70 นะครับ มาเบิ่งด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ใส่อยู่ทั้งหมดสามราวนะครับ ราวพื้น ตรงกลาง แล้วก็ด้านบนนะครับ ใส่เสาอยู่ทั้งหมดสามเสานะครับ สามเสา แล้วก็มีการล็อกช่องไม้นะครับ ให้เพิ่นถอยหลังได้นะครับ ซึ่งอาจจะมีคนถามว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดซองใหญ่แท้นะครับ เหตุผลที่ผมเฮ็ดซองใหญ่นะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือหนึ่ง เวลาผมฉีดวัคซีน ฉีดยางัวนะครับ อันนี้ผมจะคิดเผื่อไว้เป็นงัวท้องนำนะครับ ถ้าสมมติว่าเฮาเฮ็ดแคบกว่านี้นะครับ เวลางัวท้องเนาะ งัวท้องเข้าไปนะครับ ลองนึกภาพเบิ่งนะครับ มันสิบีบตรงท้องมันนะครับ เฮ็ดให้ตอนเข้าไปเนี่ย อาจจะกระทบกระเทือนถึงลูกเพิ่นได้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดใหญ่ๆ ไว้ ซึ่งงัวของผมมันจะมีแต่งัวตัวใหญ่ๆ นะครับ จะเฮ็ดน้อยกว่านี้บ่ได้นะครับ บ่แม่นงัวลาด งัวกระโดนบ้านเฮานะครับ สำหรับท่านใดที่จะเอาเป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็เฮ็ดได้นะครับ เบิ่งช่องนะครับ นี่นะครับ เป็นแนวทาง ด้านหน้านะครับ ที่เฮ็ดแม่นไม้โก่งๆ ขึ้นก็เพื่อเวลาเขาเพิ่นนะครับ เขาเพิ่นป่อนไปด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ด้านข้างจะเป็นไม้สอดเข้ากันได้นะครับ ซึ่งผมจำเป็นจะต้องใช้ไม้ใหญ่นะครับ เพราะว่างัวผมมันมีแต่งัวตัวใหญ่ๆ ผมจะต้องใช้ไม้ลำใหญ่ๆ ครับ เพิ่นมีแข็งแรงมากนะครับ เวลาดันเข้ามานี่อาจจะพังได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องใช้ก็คือไม้ยืนต้นนะครับ ก็บ่มีอิหยังดอกครับ เพราะว่ามันใกล้คอกนะ <laughs> ใกล้คอก อันนี้เป็นซองบังคับสัตว์ ที่ไผเลี้ยงงัวจะต้องมีนะครับ จะต้องมี ข้อดีของการมีซองบังคับสัตว์นะครับ ก็คือหนึ่ง ไว้ฉีดยา ฉีดวัคซีนนะครับ สอง ไว้ผสมเทียม สาม ไว้ทำคลอดนะครับ ไว้ทำคลอด และอื่นๆ อีกนะครับ อีกหลายอย่างเนาะ เวลางัวมีแผล มีหยังนะครับ จะต้องมาทำแผลทำหยังตรงนี้นะครับ ซึ่งของผมนี่จะมีทุกปีนะครับ บ่เจ็บขาแหน่ ก็หนอนเจาะนะครับ เพราะว่าไม้ขีดไม้หยังเนาะ อันนี้ก็เพื่อมาเป็นแนวทางนะครับ ให้กับท่านเกษตรกรนะครับ เน้นย้ำนะครับ ใครเลี้ยงงัวหลายๆ นะครับ ต้องมีนะครับ ถ้าบ่มีนี่ก็คือยากนะครับ เอาเสือกเอาพาน ยากนะครับ เวลาสนเครางัว ฉีดยา ทำคลอด ผสมเทียม สำหรับปีนะครับ กับคอกงัว ถ้าไผเลี้ยงงัวนะครับ ต้องมีซองบังคับสัตว์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดใหญ่ขนาดนี้ก็เพื่อควายนำนะครับ ควายเป็นควายลุงเนาะ เวลาเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็จะเอามาใส่ไว้นี่นะครับ ฉะนั้นจะเฮ็ดน้อยบ่ได้นะครับ ต้องเฮ็ดใหญ่ๆ ไว้ เวลาเข้าไปเพิ่นถึงจะเหมือนกับว่าเพิ่นอยู่สบายนะครับ อันนี้ก็เพื่อมาเป็นแนวทางให้กับทางเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันนะครับ มาเบิ่งเอานะครับ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นซองบังคับสัตว์ ใช้ได้ทุกอเนกประสงค์ รักษา ผสมเทียมต่างๆ นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ จ่ายาchannel ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ